สนับสนุนโดย วิลสันไทยแลนด์ โรงพยาบาลพญาไท
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้กองเมธาตามูลค่ะผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในกองพันสุนัขทหารค่ะผู้กองคะที่นี่คืออะไรอะคะมีสายคล้องคอตั้งอยู่
ที่นี่ เขาเรียกว่าอนุสรณ์ชุดสุนัขทหารนะครับ
ค่ะ
เราสร้างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับสุนัขทหารกับ สุนัขทหารที่มีความผูกพันกันมาครับ
ค่ะงั้นขอเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ ค่ะผู้กองคะและที่เห็นอยู่ตรงหน้าเรานี้คืออะไรอะคะ
ตรงนี้นะครับจะเป็นสถานที่ที่เรานำสุนัขทหารยูเบิร์นนะครับที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่อำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับเมื่อวันที่
ค่ะ
6 พฤศจิกายน 2556 นะครับ
ค่ะ
ในเหตุการณ์นั้นเราก็ได้นอกจากจะสูญเสียสุนัขทหารยูเบิร์นแล้วนะครับเรายังสูญเสียกำลังพลของเราอีก2นายนะครับก็คือพันตรีปริญญาป่าวิชิตและพันตรีประพันธ์ชมโคกกวดนะครับซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเราก็ได้นำร่างของสุนัขทหารยูเบิร์นนะครับมาฝังไว้ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงครับ
ค่ะ ค่ะก็คือใต้นี้มีเจ้ายูเบิร์นอยู่
ใช่แล้วครับ
เป็นการระลึกถึงสิ่งที่ยูเบิร์นทำไปใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ครับก็ซึ่งเหตุการณ์ที่เราได้สูญเสียกำลังพลเรา2นายแล้วก็สุนัขทหารยูเบิร์นนะครับก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2556 นะครับ ซึ่ง ในตอนนั้นเนี่ยสุนัขทหารยูเบิร์นและกำลังพลทั้งสองท่านก็ได้เข้าไปปฏิบัติภารกิจใน งานสินค้าธงฟ้าราคาถูกนะครับของอำเภอละแงะนะครับที่บริเวณ ลานไฟในตัวที่ว่าการอำเภอ ละแงะนะครับ พอหลังจากที่เริ่มปฏิบัติงานนะครับก็จะมีลานจอดรถมีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์จอดอยู่นะครับซึ่ง ขณะเราปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับได้จุดชนวนระเบิดนะครับก็ ทำให้เกิดการสูญเสียขึ้นมานะครับซึ่งนับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของกองพันสุนัขทหารเราครับ
ค่ะแล้วในสุนัขตัวอื่นๆที่ได้รับอุบัติเหตุคล้ายๆกันเรามีการดูแลเขายังไงอะคะ
ที่ผ่านมานะครับก็มีสุนัขทหารของเราที่ทั้งบาดเจ็บและสูญเสียนะครับอยู่จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้รับการเชิดชูและการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
สุนัขที่เสียชีวิตส่วนหนึ่งนะครับเรา ได้ให้เกียรติเขาโดยการนำรายชื่อนะครับไปจารึกอยู่ในแผ่นจารึกนะครับซึ่งจะติดไว้บริเวณอนุสาวรีย์ชุดสุนัขทหารของเรานะครับ
ค่ะ
รวมทั้งกำลังพลที่สูญเสียด้วยครับ
ค่ะแล้วมาถึงพูดถึงด้านหลังนี้ดีกว่าค่ะอันนี้คืออะไรอะคะ
ตอนนี้ จะเป็นรูปหล่อของ สายจูงสุนัขทหารนะครับสื่อถึง
ค่ะ
สายสัมพันธ์ของตัวผู้บังคับสุนัขและสุนัขทหารนะครับซึ่งการปฏิบัติงานทุกครั้งนะครับหรือแม้กระทั่งการ
ค่ะ
ฝึกการทำอะไรร่วมกันก็แล้วแต่นะครับเราจะ
ค่ะ
ใช้สายจูงสุนัขเนี่ยในการ จับจูงในการกำหนดให้เขาทำงานนะครับซึ่งเราได้กำหนดไว้ว่าไอ้ตัวเนี้ยคือตัวที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับสุนัขทหารกับตัวสุนัขทหาร
ก็คือเปรียบเสมือนสายสัมพันธ์นั่นเองใช่ไหมคะโอเคค่ะไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เมธามากๆนะคะที่ให้ข้อมูลเรางั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นๆกันดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คอกสุนัขเกษียณค่ะเป็นสถานที่ที่ไว้สำหรับดูแลสุนัขที่เกษียณแล้วนะคะหรือว่าสุนัขที่พักฟื้นอยู่ค่ะเราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ